เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว Arm Promdeema นะครับ วันนี้มาแปลกหน่อยครับ มาในเกมนะครับ นี่เป็นเกม Call of Duty นะครับ Mobile ครับ เราจะมาเล่นกันนะครับ นี่เป็น part แรกของผมนะที่ทำเกมแบบนี้ โอเค มาเล่น Move Player กัน ผมจะขอเล่นวันนี้นะครับ เกมกัน เพิ่งมาใหม่เหลืออีกกี่วัน เหลืออีก3วัน ไปเลย เกมกันนี่ก็คือแบบว่าเวลาเราจะได้อาวุธแรนดอมมานะครับ เวลายิงเขาเขาตายเราก็จะได้อาวุธของเขา ก็เป็นประมาณนั้นมั้งครับ ตึ้งตึ้งตึ้งผมมีคอมกากครับ ก็เลยได้แต่เกมมือถือครับ <laughs> โอเค เอาละ จะเล่นให้ดูว่าโปรเขาเล่นกันยังไง ตายไปซะ โอ้เย็ดเค โอ้ ชิต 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 เย็ดเค เย็ดเค นี่เย็ดเค แมน มีคนตามหลังมันเลย โอ้โอ้โอ้ แมน โอ้ ตายเลยเสียเอ้ย เล็งมัน ปืนช็อตกันนี่มันต้องยิงใกล้ๆนะครับ เราไปหาใกล้ๆ อ๋อ นั่น โอ้ย ลืมสังเกตครับมันอยู่นะ ใกล้ๆผมนี่ ต้องยิง ไหน ปากันไปซ่อนสิ พวกขี้กาก โว้ย ชิตแมน โอ้ มีคนดักหลัง เอ้ย เล่นแบบนี้ก็ได้เลยเหรอ แน่ วิ่งมาเจอ แล้ว อ้าว อย่าหลบสิ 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 สัตว์เอ้ย นาย ว้า ลูกซอง โน่ โห อ้าว หายแล้วมีคนมาด้านหลัง โอ้ลบก่อนลบก่อนลบก่อน โอ้ตายเลยโอ้มันดับหนึ่งอยู่นะครับ โอ้โห เป็นลั่นเป็นลั่น ทำไมไม่โดดจากหลังคาวะเนี่ย โดดสิแมน โอเคไม่โดดให้ก็ลงไปวิ่งเลย โอ้ยทำไมผมกากจังวะเนี่ย เล่นกับใครไม่เล่น โอ้ตายไปซะโดนสไน ตายไปซะ ตายไปซะ อยู่ด้านหลัง โอ้ได้สไนอีกแล้ว ตายแน่ตายแน่ตายแน่ อ้าวตายไปซะไอ้สัส โอ้ขอโทษนะครับใช้คำหยาบแต่ว่าเวลาเล่นเกมมันต้องพูดอย่างนี้แล้วครับปังปังปังโนโฮโฮ จะชนะแล้ว ถ้าเราฆ่าจนเราได้ขวานหรือมีดนะครับมันคือเราจะชนะแล้ว โอ้ผมจะชนะแล้วผมจะชนะแล้ว หายตัวสุดท้ายก่อน ตัวสุดท้ายอยู่ไหนนี่ ก็ได้ไปใกล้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 โอ้ โอ้ตายเลย ต้องรีบก็ต้องรีบแล้ว โอ้โหชนะแล้ว yes ชนะแล้ว yes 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 ดูนะดูความเก่งกาจของผม เดินตรงไปโอ้โหมันยิงไปไหนก็ไม่รู้ปะชาเฮ้ยตายเลย โอ้ได้เป็น MVP ด้วย โอเคนะครับ ใครอยากมาเล่นกับผมก็แอดเข้ามานะครับ เขียนว่าชื่อนี้นะครับ Arm Promdeema ก็เจอแล้วตัว A ตัวใหญ่นะครับ ตัว P ก็ตัวใหญ่ครับ โอเค ไปเล่นสักแมตช์นึงดีกว่า เกมกันเหมือนเดิมนะครับ Let's go ด่านอะไรเนี่ย โอ้ในเมือง ที่ไหนก็ไม่รู้แบบใหม่อีกแล้ว ความจริงตอนเกมนี้มาแรกๆนะครับ ผมก็โหลดมาเล่นเลย แต่เล่นไปประมาณ2เดือนนี่ก็เริ่มเบื่อก็ลบทิ้งก็เพิ่งโหลดมาใหม่มาประมาณได้2อาทิตย์แล้วมั้งครับ เฮ้ย เราเล่นนะครับ ต้องฟังเสียงเดินเสียงวิ่งด้วยนะครับ จะได้รู้ตำแหน่ง อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นโอ้โห โอ้ยฟิต เสียหลักเป็นหนึ่งครับ อ๋อมันจะไปไหนมันจะไปทางโน้นเหรอ เดี๋ยวมาดักมัน มันยังมองผมไม่เห็นเลย คนกำลังมานี่ใช่ไหม โว้ย เออ เอาได้ช็อตกันแล้วต้องไปหายิงใครใกล้ๆแล้ว ไหนเลย ไม่คนอยู่แถวนี้เลย โอ้โห ตายพอดีเลย โอ้มัน เล่นยิงใกล้เลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่นั่นไงโอ้โห โอ้ ตายไปซะ ตายไปซะ โอ้ ยิงช้าไปนิดนึงครับ ยิงช้าไปนิดนึงโดนมันสอยไปก่อน เจอนี่ไป ได้ใส่อีกแล้ว โอเค โอ้ โน ผมยังครองที่หนึ่งอยู่นะครับ ฆ่าไปแล้ว14ตัวเดี๋ยว14คนเดี๋ยวยังเหลืออีกประมาณ9คนเอา6คนมั้งครับ คือใจนี่วิ่งช้า โอ้ โอ้ชิบหายแล้วได้สไนอีกแล้ว ใครมาดักยิงเนี่ย โอ้ตายเลย โอ้ตายเลยเชี่ย ผมนี่ใช้สไนกากๆนะครับ คนเวลาเขาเล็งสไนเขาเนี่ยเขาไม่อยู่กับที่ครับผมยืนอยู่กับที่แล้วก็เล็งครับก็เลยโดนสอยตลอด มีเสียงมาจากข้างในนี้ โอ้คนนี้ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย โอ้ยเจอแม่งเอ้ยตายซะเลย โอ้ย น่าตายไปซะไอ้ สารเลวน่า ตายไปซะ RPG โอ้ยตายเลย ยิงใครเล่น อ้าวตายไหมไม่ตายแม่งเอ้ย อ้าวตายไปซะโอ้ยตัวสุดท้ายแล้ว ขึ้นไปหามันยังไงเนี่ย โอ้โหตามหลังมันไปตามหลังมันไปตามหลังมันไป มองไม่เห็นอีกมองไม่เห็นอีกมองไม่เห็นอีก มองไม่เห็นอีกเลยตายไปสัตว์น่า ชนะแบบง่ายๆเลยครับ ดูนะครับตอนจบ โอ้ วิ่งตามไปมันยังไม่เจออีก ซับอ้าว บัก ซับคอมันเลยโอ้โห <laughs> ชนะแบบง่ายๆ ความจริงถ้าเล่นเป็นนะครับ เราได้ไป MVP ด้วย โอเคนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมานะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย